งง
หนูว่าต้องข้างในข้าง
ยังยังไม่
อัน
ใน
ถึง
นี้อะไรมูอะไรมุมอร่อยปาพาสตี้
มันเป็นโซนโซน
เอ้า
เออ นี่ก็มุมอร่อยตกลงอ่ะ
น่า น่าจะมุมมุมตรงไหนอร่อยอะคะ
นี่ โอ้ นี่ไงจอย
ว้าว
มี กุ้งมังกร
โอ้นี่
บริษัททัวร์สตาฟไกด์พนักงานเสิร์ฟ
โอ
อืม เห็น้ไหม
พนักงานเยอะมาก
นี่ไง หลายมุมอะจอย
นี่ไงคะ นี่ก็นี่ก็มุมอร่อยเหมือนกันค่ะ
อืม
นี่ค่ะ มุมอร่อย อร่อยจริงโอ้ยวิวค่ะ
นี่ไง เออตรงนี้
บรรยากาศ เรามากินบรรยากาศนะคะ
เยอะแยะ
อ๋อ
ที่จอดรถเยอะ
ที่จอดรถเยอะแยะ
ว้าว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 
นี่เราตามซ้ายเข้าไปนี่พี่ก้อย
หลายมุม
ว้าว โอ้ยเราเข้าด้านนู้นก็ได้บ้าง
นี่ไง นี่ไงเขา
พี่เราเข้าด้านนู้นก็ได้
ตรงนี้เขามีอีก
เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทานอาหารเที่ยงนะคะที่ ร้านอาหารมุมอร่อยนะคะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ร้อนๆค่ะ
ดูบรรยากาศนะคะ
บอกว่าไม่นานคงจะได้
นี่ เอาตรงนี้เลยเหรอคะ อืม
ไม่เอามาเออ อยากตักทอง
เมนูส้มตำนะคะ อืม
แต่มันแก้เลี่ยนได้
ซูชิ
ซูชิอ่ะร้านนี้ใหญ่อยู่นะซูชิติดทะเลเหมือนกัน
ไหน
ติดทะเล ติดทะเล ติดทะเล
นี่นี่คืออะไรอะเรือ
อ่ะ ปินเอาอะไรลูกไหนชูเมนูนี้ด้วยเหรอ
มาแม่สั่งไงคะมาแม่อยาก
ปินสั่งอะไรลูก
มันไม่อยากกิน
แม่อยากกินอะไรเอาส่วนเอาที่สั่งมาที่
บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยค่ะ
ต้องกินแล้วมีคนกิน ต้องกินแล้วกินต้องกินแล้วกิน
ชื่อว่าร้านมุมอร่อยนะคะ
โฟสั่งลูกเอาอะไร
แก้เลี่ยนแก้เลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ
คอปเตอร์อะไรลูก ยำหอยนางรม
จะได้
เอานี่ทำไม
ใจ
คอปเตอร์สั่งแทนพี่ก้อย คอปเตอร์สั่งแทนพี่ก้อย
พี่ก้อย กินอะไรคะวันนี้
ไข่เจียวปูค่ะปูค่ะโอ้น้ำปู
โอ้ แสดงว่าพี่พี่ก้อยชอบไข่เจียวปูอร่อยอยู่นะคะ
เอาไหม น้ำพริกอะไร น้ำพริกไข่ปู เอาสิ เอาสิ
เตยสั่ง
จะได้กินผัก อยากกินผักบ้าง
อืมอยากกินผัก กี่อย่างแล้วคะ
ขาย นี่ไงยำมาพร้อมกับกระถิน
อ่า อันนี้อะไรนะคะพี่อัง
กระถินและผ้าป่าต้องมา อันนี้คือน้ำพริกไข่ปูปิ่นโต
อันนี้ อ๋อ น้ำพริกไข่ปูอ่ะปิ่นโตทำงานค่ะพี่อัง
กระถินกับพระป่า
นี่ไงกระถินมาแล้วผ้าป่าพร้อม
เป็นไงลูก
ยัง
เอายัง
เออยังไม่เข้าป่าเลย
แล้วแม่ก็จะถามทำไมใช่ไหมอ่ะสักหน่อยสักหน่อย
เตอร์ชิมเปล่าเนี่ยเตอร์สั่งกินเป็นเปล่าเนี่ยลูก
อืม
อืม
เป็นไงลูก รสชาติ
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมอร่อยไหมลูก
อะไรอยู่
แล้วอร่อยไหมคะอ๋อ โอเค
จะถ่ายรูปก็ถ่ายกันไปนะเดี๋ยวฉันจะกิน
อีกแม่ทะ
มันก็กินไปเรื่อยๆค่ะ
กินไปเลยพี่หนู หนูไม่
ไม่ต้องมาถามด้วย
คือน้ำลายเอื้อกเอื้อกแล้ว
<laughs>
พี่รู้ละคนสวย
วันนี้สวยค่ะ วันนี้สวยเต็มที่
วันนี้สวยคนสวยต้องทำงาน วันนี้ใครสวยทำงานเป็นไงคะ
หรอ
ใส่หน้าอย่างนี้ พี่ก้อยใส่หน้าอย่างนี้
อ๋อ
นั่นแหละหอยนางรมนั่นแหละที่ตักนั่นแหละ เออ
หรือหรือพี่จะกินเอาตัว
ไม่ใช่นั่นแหละหอยนางรม
อันนี้อะไรนะคะพี่อัง
หอยนางอ่ายำหอย
อ๋อ
เขาไม่มีช้อน
นางอะไรนะ
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
มีช้อนกลางให้ไหมคะ
นี่ฉันกลางให้
กระเทียมเจียว
พริกเผา ไข่เจียว
อ๋อเขายำมาให้แล้ว
ก็ชิม คอปเตอร์เอาชามมาใกล้ๆสิ
อันนี้อะไรพี่อัง
อืมอันนี้อ่าไข่เจียวปูอันนี้อส่วน
อ๋อ
อืม อ่าส้มตำปูม้าสุกมาแล้วฮะปิ่นโตฮะ
โน่นมาแล้วครับปิ่นโตลูก
มาแล้วฮะส้มตำปูม้าสุก
ส้มตำปูมาลวก
ลองชิมได้นะลูกคอปเตอร์
วันนี้ต้องขอให้น้องปิ่นทานสุกหน่อยนะคะ
เนี่ยส้มตำปูม้าเมนูโปรดคอปเตอร์ นั่นแหละลองชิมได้ เขาไม่มีช้อนกลางใช่ไหม แต่ไม่ต้องถามด้วยแสดงฉันฉันกำลังอร่อยประมาณนั้น
บรรยากาศก็ดีมากฟินเวอร์ค่ะ
อ่าประมาณ มะพร้าวน่าจะหมด <laughs> คอปเตอร์บอกสิเนี่ยมะพร้าวหมดกลายเป็นกระทงอันนี้มาแทน
อืม
อืม
เนี่ย
อ่า
เนี่ยฝน
อะไรลูก
ก็อร่อยใส่จักรจี้
นั่นแหละตักขึ้นมา
ปูมาสุกนะคะ วันนี้ขอให้น้องปิ่นโตกินสุกหน่อยนะคะ
เออ
เพราะช่วงนี้ออกข่าวค่ะ อะไรกินอะไรที่ดิบนี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
คุณคนมา ดีกว่ามานะ ตักขึ้นมาเลย
เป็นไงลูกรสชาติ เอาอย่าบังหน้าดิช้อนอะ
เหมือนส้มต
เป็น เหมือนส้มตำเอองั้นก็ไม่ต้องกินแล้วเนาะ อ่า กินในรูปแบบสุกบ้าง เป็นยังไงลูกปูม้าสุก
มันไม่ได้สุกขนาดนั้น
มันไม่ได้สุกขนาดนั้น แต่ใช้ได้อยู่ใช่ไหมลูก เป็นไง อร่อยไหม คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
มา
โห เต็มสิบให้ห้าสิบ ขนาดนั้นเลย
คอปเตอร์กินอร่อยอร่อย
very good ค่ะ เรียกว่า
ไก่จักรจี้กินแล้วขำไหมลูก
ไก่จักรจี้
กินแล้วขำไหม
เติมให้บาจิ
คอปเตอร์ทนได้ใช่ไหม
ก็สเกรียมเนี่ย
ไฟแรงพี่ ผลไม้รวม
มีอะไรบ้างคะเนี่ย มะละก
มะละกอสับปะรด
มะละกอ
อสับปะรดฝรั่ง
ฝรั่ง
รวมมาห้าอย่าง
แตงโม
แตงโม
นี่นี่อันนี้ของโปรดพี่อาน
แล้วก็
อันนั้นยกให้ฝน
แล้ว
แก้วมังก
ยกให้ฝนคนเดียว
มาแล้วบิงซูมาแล้ว
ร
แต่แล้วเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วขอช้อนด้วย ว้าวเอาเลย
สตรอเบอรี่
เมลอน
นี่เมลอนเมลอน
เมลอนปิ่นโตอันนั้นอะไรอ่ะ นมนมมาทำอะไรฝน
ลาดลาด
ราดเหรออาราดไป ราดไป อ่ะ ราดไปค่ะ ราดมาเลย
รออะไร
ทำไมไม่เอามาใกล้ๆกันหน่อยอ่ะ สองอันน่ะฝนเถิบมาใกล้ๆกันเออจะได้ใส่ทีเดียวเออแพ็คคู่
ว้าว
งานนะฝนทำงานไป
บิงซูแคนตาลูปนะคะ
เบาหวานไหม
อันนี้
เบาหวาน
เบาหวานถามหาป่ะ
บิงซูสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
แน่นอนอ่ะ
เบาหวานถามหาไหมหมอแม่
อร่อยมากค่ะ
ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ นี่เป็นข้างใน ห้องแอร์นะคะ นี่เป็นแผนผังนะคะ โอ้กว้างมากค่ะ ปิดเลยไปไหนลูก เอ้า อ๋อ ห้องนี้เขาปิด อืม เดี๋ยวเรามาดูปลาหมึกกันนะคะ บ๊ายบาย น่ารักมากอ่ะ ปีนมาทางนี้ลูก อืม